นกเอยนกน้อยน้อย บินล่องลอยเป็นสุขสี ขนขาวราวสำลี อากาศดี ไม่มีภัย ทุกทิศ เจ้าเที่ยวท่อง ฟ้าสีทองอันสดใส มีป่าพาสุขใจ มีต้นไม้ มีลำธาร ผู้คน ไม่มีโรค นับเป็นโชคสุขสำราญ อากาศไร้พิษสาร สัตว์ชื่นบานดินชื่นใจ คนสัตว์ ได้พึ่งป่า มารักษา ป่าไม้ไทย สิ้นป่าเหมือนสิ้นใจ ช่วยปลูกใหม่ ไว้ทดแทน